Hold up.
เอาละฮะก็สำหรับวิดีโอนี้ไม่ก็สวัสดีครับต้องขอกล่าวสวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกคนด้วยนะฮะก็สำหรับวิดีโอนี้ก็จะมาเล่นนะครับ Pocket Edition เวอร์ชัน 1.0.4 นะ ก็เป็นตัวเต็มนะ ถามว่าทำไมไม่เล่น 1.5 ก็กลัว map หายอีกนะ ก็ต้องไปโหลดลิงก์นะครับ 1.4 มาเล่นอีกก็ น่าเบื่อนะ ก็ต้องทำอะไรอีกมากมายเลยประสาน นะก็คลิปนี้ก็ จะมาบอกว่าปิดเทอมแล้ว ดีใจ ดีใจกับผมด้วย ก็แบบนี้แล้วไม่ต้องทำเสียงละมาต่อกันเลยนะครับก็ สำหรับ part ที่แล้วนะเราก็ได้ทำฟาร์มบัวไปใช่ไหม คือผมก็ได้ทำ game mode เพื่อ เอาไปบินเพื่อทำปกคลิป ของฟาร์มวัวเจ้านี่แต่ก็ใส่ไม่ได้ จบกัน ใส่ไม่ได้นะใส่ไม่ได้ จบแค่นี้นะ อ๋อมันก็ใส่ไม่ได้จริงๆแหละเนาะก็เลยต้องแบบ
Surprise, motherfucker.
มันต้องใส่ปกคลิปเลย นะฮะถามว่าทำไมผมพูดเร็ว มันเป็นอยู่แล้ว ชุบอ้าว ชิบหายอีกอะ เรียบร้อยก็มาสู่ตรงนี้ก็ทุยไม่ใช่ละ ก็วันนี้ก็จะมาตัดไม้เพิ่มทรัพยากรแล้วก็หาทรัพยากรเพิ่ม ซึ่งทรัพยากรของเราเนี่ยก็มีน้อยมาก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 เลยนะครับก็เลยต้องไปตัดไม้ ทำลายป่า นะ เดี๋ยวของหินใช้ของหินบ้างดีกว่า ก็ไม่ค่อยได้ใช้ของหินมานานแล้ว ก็จะใช้เพื่อแบบทำอะไรนิดหนึ่งนะ มาตัดไม้กันเลยนะ ชุบ ขั้นแรกเราจะไปตัดไม้ขาว เพื่อจะได้แบบขยาย มุมมอง แต่ละประเทศทุย มาละเรื่องแล้ว เอาล่ะมาดูว่าเราจะได้กี่ชุดกันสำหรับ ไม้ขาว ไม้เบิร์ดนั่นเอง เอาล่ะตัดไปเรื่อยเลยนะคะคลิปนี้มีความน่าเบื่อก็ ถ้าคลิปนี้ถึง4ไลค์ก็จะเปิดหน้ากันเลยทีเดียวนะ เปิดหน้าเลย มาจะพูดซ้ำทำไมวะลุ มาต่อกันเลย นอกเรื่องกันมาพอแล้วมาตัดไม้ต่อแค่นี้แหละจบ เราก็จะมาตัดไม้เพิ่มทรัพยากรอะไรประมาณนี้นะกูพูดเร็วนะคือตัวแฟตเอาแบบ เป็น The Flash ที่แบบ ทำอะไรช้ามากเลยนะครับแต่เขียนหนังสือนี่ไม่รู้นะเร็วหรือช้าก็ตามใจนะ ถ้าช้านี่ก็จะเป็นตัวหนังสือแบบสวยๆถ้าเร็วนี่ก็จะแบบ สวยๆเอ้ยปานกลางปานกลางดิ ผมไม่เคยเขียนไม่สวยยกเว้นตอนวิชาดนตรี เขียนแย่มากนะครูวิชาดนตรีบอกว่า อ่านจะเขียนตัวหนังสือแบบไหนก็ได้ขอให้อ่านออกขอให้ตัวเองอ่านออกนะก็มั่วๆไปเลยนะอ่านออกแน่นอน ขีดมาเส้นแบบเนี้ยขีดมาเส้นแบบนี้แหละใช่ ฮะ ชิปปึ๊บปึ๊บ เอาละ ซ้ำทีนี่กูพูดเร็วมาถึงไหนวะไอ้บ้า นี่ก็เล่น speed clip เนี่ย ดูดิ ดูดิเหมือนผมเล่น speed clip นะก็จะพูดช้าๆผมจะพยายามพูดช้าๆพยายามพูดช้าๆย้ำ พยายามพูดช้าๆกูย้ำมากเกินไปไหมนะ ใช่นะ อ้าวกูพูดเร็วอีกแล้วไอ้บ้า นะไอ้ชุชุแกะ เจ้ามันไร้สาระมาก แต่ถ้าแบบนี้ผมจะไม่พูดเร็ว เป็นเสียงของคนหล่อ เอาละ จึ๊บ ถามว่าผมมีไหมครับ 1.11 ยังมีแล้วนะ เล่นเป็นเกมได้ไหมได้ จริงๆคือเล่นไม่ได้ เพราะมันเป็นไม่ใช่ ID แท้ไงก็เป็นแบบบทโหลดแบบฟรีๆไม่ได้ใช้ ID แท้ไม่ได้ใช้ ID แท้อะไรไป ถ้าผมซื้อนี่ผมจะแบบเล่นมินิเกมได้ใช่ไหมก็ จะเสียตังค์ไปทำไมนะ เอาไปซื้อให้คอมตัวเองดีกว่า นะจะได้ แบบสบายหูสบายตาจะเสียเงินไม่ได้นะเราต้องเสียเงินให้ถูกวิธีนะ ซื้อปุ๊บจ่ายปั๊บนะ จ่ายเงินถูกวิธีนะซื้อปุ๊บจ่ายปั๊บ ชิบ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 ซื้อยังไงก็ได้ขอให้จ่ายได้นะ เอาละ วันนี้ก็เล็มไม่ถึงบาทนึงก่อน เล็มให้มันถึงได้4ชุดก่อนก็ จะกลับบ้านแล้วก็ จบคลิปแล้วก็ live stream ก็ใครที่ดูคลิปนี้ใครที่ดูคลิปนี้แล้วก็ นะก็ฝากไปดู live stream ของผมด้วยนะฮะนะฝากไปดู live stream ของผมด้วยนะ ก็คลิปนี้ลงเสร็จปุ๊บมีคนดูถึง5คนปุ๊บก็จะเริ่ม live stream นะก็เอาไว้ชาติหน้านะ คือจะ live stream ยังไงก็ได้หรอกขี้เกียจแบบให้ถึง5คนถ้าถึง5คนก็จะ ประมาณพรุ่งนี้แหละใช่พรุ่งนี้แหละ เพราะว่าทำไมเหรอมันเป็นช่องที่เปิดใหม่นะไม่ถึง2 ปี คือตามจริงคือถึง2 ปีแล้วแหละแต่ก็ไม่ได้ทำคลิปลง อะไรมากมายนะก็ ถามว่าทำไมไม่ได้ทำคลิปลงอ่ะก็เอามาติดตามช่องเก่าของตัวเองนะ Rockstar Channel คือ ถามว่าจะติดตามได้ไหมก็ติดตามได้นะติดตามได้ แต่ตอนนี้ห้ามไปติดตามช่องนั้นเด็ดขาดนะเพราะว่าช่องนั้นเป็นช่องต้องห้ามทุยไม่ใช่ละ คือช่องนั้นไม่ได้ลงคลิปอีกแล้วนะอีกแล้วไม่ใช่อีกแล้ว คือช่องนั้นน่ะคือแบบคลิปที่มียอดวิวเยอะที่สุดเลยอ่ะผมจะบอกเลยสอนโหลด GTA San นะ300กว่าคนน่าจะ400แล้วมั้งเดี๋ยวไปดู นะ ไปดูว่ามันจะได้400จริงๆหรือไม่นะ เดี๋ยวไปดูหลังใหม่นะ เชื่อม จึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บเอาละ อาหาร มีเท่านี้ก็กินเท่านี้ เผาอาหารแป๊บ ได้ กลับมาขอให้มีอาหารครบเป๊ะๆเด๊ะๆ ตามที่สั่งไว้ เดี๋ยวเราไม่ต้องกินอาหารก็ได้ค่ะมีวิธีเดียวนะ ชึบ ปึ๊บ ปึ๊บพอละ มีวิธีเดียวฮะคือขออภัยนะ มันมีวิธีเดียวจริงๆที่เรา จำเป็น ไม่ต้องกินอาหารก็ได้นะ ถอดชุดออกอ่ะชิบหายแล้วของเต็ม ยังไงดี ของที่ไม่จำเป็นออกไป เอาละของแบบนี้แหละที่ไม่จำเป็น ต่อชีวิตประจำวันเอาละลุย ดิ รอ มีอย่างเดียวคือต้องรอ เอาละ ระหว่างที่รอก็ขุดดิน ไป เรื่อยเรื่อย เอื้อ เอื้อเอื้อเอื้อ เอื้อเอื้อเอื้อ เอื้อ เอื้อ เอื้ออ้าวกูจะเอื้อทำไมวะ ตายแล้วเอ้ย ถ้าตายเลเวลเราก็หาย ไอ้บ้าไม่ได้คิดเลยทำไมก็ไม่คิดวะ ช่างมันเถอะ ยังไงก็เลเวลเอาไว้ใช้ในชีวิตประจำวันก็แล้วกันเอาละ เนี่ย ชุบเอาล่ะไปตัดไม้ต่อกันเลยนะครับ ชึบ ชึบปึ๊บปึ๊บ ชึบ ชึบ ปึ๊บ ปึ๊บออกละ เอาละ จะสี่ชุดได้ไหมเนี่ย มันมาจากไหนวะไอตัวแบบ ถือย่อย่อย่อนั่นจริงก็มาที่ถึงสิอึบอ่าง บอกแล้วอย่าให้กูโมโหนะ โมโหนี่มึงได้ตายนะ ขออภัยในคำหยาบนะ ชึบ ขอสัก3ชุดก็พอแล้วไม่ต้องเอาเยอะนะ ชึบเอาสัก2ชุดครึ่งไหม2ชุดกับอีกครึ่งของชุดหนึ่งนะ เออ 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 อึบ เออ เออ เรียบร้อย ตัดไม้ไปเรื่อยๆฮะชมวิวทิวทัศน์อันไม่สวยงามนะ อึบ เออ อึบเอาละไม่ได้หนึ่งไม่ได้ครึ่งชุดละเลยไปบล็อกหนึ่งเอามาเลย ทีเดียวนะ มาเลยดีกว่านะคลิปนี้สั้นๆนะแค่จะมา ดาบหายนะ เมื่อกี้ผมจำได้ว่าผมทิ้งดาบไว้ ตรงนี้ใช่เจอละ ชุบดาบ เทเดม อะไรหมูกินเนื้อไหมไม่กินเอ้ยไม่ใช่หมูวัววัวกินเนื้อไหม แกะล่ะกินเนื้อไหม แกะไม่กินเนื้อแต่มันมองแสดงว่ามันหิว แต่ต้องหาอะไรมาให้มันกินสักหน่อยนะฮะสำหรับพวกนี้ เราจะหาอะไรมาให้มันกินดี เอาขี้ไหมเอาขี้ไหม เออ เรียบร้อย ชึบ ปั๊บปั๊บปั๊บเอาปั๊บปั๊บ ปั๊บ ปั๊บ ชึบปึ๊บปึ๊บ ปั๊บปั๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ เอาละ จึ๊บปึ๊บปึ๊บเอาละ ให้ฟาร์มมาหนึ่งให้ฟาร์มละ2ตัวก็แล้วกัน เอื้อ ต่อไปก็ฟาร์มละ2ตัวเหมือนเดิมนะเพิ่มเติมก็คือหล่อขึ้นนะ ให้มาสมพันธ์กันนะแล้วก็เรียบร้อยนะเสร็จแล้ว เก็บเลเวลนะฮะรอไหมล่ะโอ้เลเวล1แล้วเยสเชมเลเวล1แล้ว นะ ก็ ใครที่ปิดเทอมแล้วก็มาดูคลิปผมเยอะๆเลยนะครับมาดูแล้วก็กระทืบ sub กระทืบไลค์กระทืบทุกอย่างเลยนะ กระทืบ นะ ถ้าผมถึง30ไลค์เมื่อไหร่ผมจะตั้งค่าไว้ที่10ไลค์เลยนะฮะ เพราะว่าผมเชื่อมั่นว่าท่านผู้ชมต้องทำได้แน่นอนละอีก3 sub เท่านั้นเองก็จะ30 sub นะก็ชวนเพื่อนมาดูคลิปผมหรือว่าแชร์เพื่อนนะให้มาดูคลิปผมแล้วก็ ฝากบอกเพื่อนนะมาติดตามช่อง Ticker Gamer TV นะมาติดตามเลยนะถึง30 sub เมื่อไหร่ มีการแบบ อะไรวะ10ไลค์แน่นอนนะ10ไลค์นะ10ไลค์นะเพราะว่าคนดูก็น่าจะถึง10คนมาในคลิปหนึ่งนะ เพราะว่าคนดูนะก็ประมาณ100กว่าคนใช่ไหมคนติดตาม100กว่าคนก็ประมาณ2-3คนใช่ไหมแต่ก็สำหรับ channel ผมเนี่ยก็ต้องการแบบ เยอะเลยนะแบบกระทืบเลยกระทืบมันถึง10ไลค์เลยนะครับสำหรับ ผมตอนนี้ผมถึง30 sub อ่ะก็กระทืบเลยนะกระทืบเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีคนมากด sub เราหรือไม่หรือว่าจะมีคนจะ dis sub ใช่ไหมมันเรียกว่าอะไร unsub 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 อะไร หัวละอย่างมาก็ว่าสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะ ฟังใครที่อยากติดตามผมเลยไปเจอผมนะในต่อเวลา ใน วันนี้เลยนะไปที่กาฬสินธุ์เลยนะโรงแรมดิมเปานะถามว่าผมจะไปทำไมก็ไปประชุมนั้นไปเล่นเนี่ย พ่อผมจะไปประชุมผมก็จะไปเล่นกับเพื่อนนะ ก็ใครอยากจะเจอผมแบบตัวต่อตัวก็นะ มาเจอได้เลยนะครับมาเจอได้เลย นะก็ว่าคลิปนี้สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ มีเพียงเท่านี้นะไม่มีอะไรมากนะถ้าจะมาตัดไม้ แล้วก็ให้อาหารวัวให้อาหารหมูก็ตัดไม้ทรัพยากรไม่มีอะไรมากละ สวัสดีครับบ๊ายบาย intro ใหม่เท่ไหมเท่ไหม